ไม่เป็นไรนะ ไม่โกรธเธอเลยที่ทิ้งฉันไปฉันพร้อมเข้าใจ ที่วันนี้เธอนั้นได้เริ่มใหม่ดีขึ้นไหม ที่ผ่านมาอย่างน้อยเราก็ยังเคยได้อยู่ข้างกันผิดที่ฉันนั้นดีไม่พอ เรื่องที่เธอขอไม่เคยทำได้เลยคนอย่างฉันมันคงไม่สมควรจะได้หรอกความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ในชีวิตเธอ แด่คนที่เคยเข้ามาเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตใครนะครับ นึกถึงวันนั้น วันที่เรายังอยู่ด้วยกัน ฉันไม่รู้เลย ว่าเธอนั้นต้องพยายามเท่าไรเหนื่อยหน่อยนะ ที่ผ่านมาที่ต้องทนกับคนอย่างฉันมันยิ่งย้ำไม่เข้าใจว่าฉันเป็นเรื่องดี เธอไม่ได้เลยคนอย่างฉันนั้นคงไม่สมควรจะได้หรอกความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอก็ถูกของเธอฉันนั้นไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันนั้นไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ในชีวิตเธอ รบกวนทุกท่านนิดนึงนะครับเปิดแฟลชให้เราหน่อยครับ วันนี้เราอยากเห็น ทุ่งทานตะวันใน SIAM PARAGON ครับ ท่อนสุดท้ายช่วยกันร้องสุดเสียงมา คนอย่างฉันมัน ไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอก็ถูกของเธอฉันนั้นไม่ควรจะมีหรอกค เพราะว่าฉันนั้นไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี มันควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันนั้นไม่เคยเป็นเรื่องดีๆให้เธอได้เลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ หลังจากนี้ก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับทุกท่าน สำหรับใครที่มีเรื่องเครียดหรือว่ามีเรื่องทุกข์ใจก็ขอให้หายไปไวๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะสอบหรือว่ากำลังจะทำอะไรที่เป็นกิจสำคัญพวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งถูกทิ้งหรืออกหักกับความรักอยู่นะครับ อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเองด้วยนะครับ ในชีวิตเธอเออสำหรับวันนี้พวกเรา SLAPKISS ขอบคุณครับ
ส่งเสียงให้กับ SLAPKISS ด้วยเย้โอ้โห อุ๊ยมีมีดอกไม้มีดอกไม้มาให้นะไฮโดนี่ โอ้โห สนุกมากๆ สนุกมากๆ วันนี้นะฮะโอ้ปิดท้ายเมื่อสักครู่นี้ ขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ แต่วันนี้คุณเป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เรามีความสุขนะครับที่ SIAM PARAGON แห่งนี้ครับอ่าวันนี้ทุกคนสนุกมาก วันนี้สนุกมากอ่ะในโอกาสครบรอบ สิบแปด ปีฮะสำหรับศูนย์การค้า SIAM PARAGON เดี๋ยวให้ SLAPKISS เป็นตัวแทนแล้วกันในการอยากจะบอกอะไรหรืออยากจะอวยพรอะไรฮะเชิญเลยครับ
ก็เช็คเช็คโอเค <laughs> ก็ขอให้ SIAM PARAGON นะครับอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับคู่คนไทยไปเรื่อยๆนะครับและขอให้เอ่อมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเหมือนแบบว่ากิจกรรมแบบนี้บ่อยๆนะฮะใช่
ครับผม อ่ากิจกรรมที่แบบสร้างความสุขเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ให้กับคุณลูกค้าทุกๆคนเลยอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับปิ่นไม่ได้อยากจะบอกไหมฮะเหมือนเหมือนอยากจะพูดเหมือนอยากจะพูด
ครับก็เออเมื่อกี้ไมค์ไม่ติดนะฮะ
ครับผม
เออไม่ถามถามว่าไงนะเมื่อกี้
อวยพร
อ๋ออวยพร
SIAM PARAGON ครบรอบ สิบแปด ปี
ครบรอบ สิบแปด ปีนะครับก็
อ่า ครับ
อยากให้เอ่อทีมงาน SIAM PARAGON ทุกคนนะครับ ขอให้เอ่อมีความสุขนะครับ
อืม
สุขภาพแข็งโป๊กนะฮะ
เอ
แข็งแรงแข็งแรงนะครับผมแล้วก็มีความสุขตลอดปีนะครับ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
แล้วก็ Happy New Year SIAM Paragon แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็แฟนๆ SLAPKISS ด้วยนะ เย้
เย้ อ่าสักหน่อยไหมอ่ะสักหน่อยไหม
ก็ขอให้พนักงานทุกคนนะครับของสยาม
อืม
SIAM Paragon นะครับ ได้โบนัสเยอะๆนะครับผม
เนี่ย นี่ปรบมือกันเกรียวกราวเลย
นะ แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลง SLAPKISS ทุกคนก็ขอให้ได้โบนัสเยอะๆนะครับผม
นี่
สิบสอง เดือนเลย
โอ้โห
ปฏิทินนะ
ครับผมตั้งโต๊ะหรือว่าแบบแขวนฮะจะบ้าเหรอคุณ
แบบแขวนครับเอ้ย
แม่นะ
นะอวยพรอวยพรขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ในปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยครับผม
ครับผมโอ้ขอบคุณมากนะครับอ่ะสุดท้ายครับฝากผลงานแล้วกันนะฮะแล้วก็ช่องทางการติดตามต่างๆครับ
ครับผมก็สามารถฟังทุกซิงเกิลของพวกเราได้แล้วนะครับ ในทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ search ไปเลยนะครับ SLAPKISS เดี๋ยวเจอทุกเพลงแน่นอน แล้วก็สามารถชม เอ็ม วี นะครับ ได้แล้วทาง YouTube ของ SLAPKISS นะครับ ส่วนตารางงานนะครับ ติดตามในเพจ Facebook ของ SLAPKISS ได้เลยครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับวันนี้มีความสุขมากๆครับปรบมือให้กับ SLAPKISS ของเราด้วยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณทั้งสามท่านเลยนะครับ เอาละความสุขของเรายังไม่จบนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราขออนุญาต